สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Bozovc Official นะครับผมเออ พูดอะไรของคุณ พูดอะไรของผมพูดอะไรของผม ตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผม <sighs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็เป็นวัน เรียกได้ว่าเป็นวันพิเศษหนึ่งวันเลยนะครับผมเออคืออย่างนี้เลยครับผมผมวันนี้ครับผมก็เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์แรกที่ผมกับวิทย์จะทำพร้อมกันอ้าเมื่อกี้ได้ยินแวบๆใช่ไหมครับผม ทำใช่ครับผมทำกับน้องวิทย์ครับซึ่งตอนนี้น้องวิทย์ได้มีการเปิดเทอมไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ซึ่งผมก็เลยว่า จะไปรับเขาไปกินข้าวหรือไปทำอะไรสักอย่างนะครับผม ก็ วันนี้ก็จะเป็นวัน หนึ่งที่ผมอาจจะต้องบำรุงหน้าตัวเองก่อนก่อนออกจากบ้านนะครับผม มาดูกันดีกว่าผมจะทำอะไรบ้างในขั้นตอนนะครับ อย่างแรกที่ผมจะต้องทำนะครับผมนี่เลยผมจะต้องเช็ดโทนเนอร์ก่อนเลยนะครับผมจริงๆก็ แท้จริงวันนี้ทำคร่าวๆนะครับผมแล้วเราจะออกข้างนอกทีแบบว่าในวันธรรมดาธรรมดาหนึ่งวันนะครับผมอันนี้เลยโอ้ใช้โทนเนอร์เช็ดในการให้เราปิดรูขุมขนนั้นก่อนนะครับผมจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ทาลิปมันก่อนนะ ครับผม จากนั้นนะครับผมสิ่งที่สำคัญสิ่งแรกที่ผมจะต้องใช้ มันก็คือผมจะต้องผมจะใส่น้ำตบก่อน พัดลมนะครับไม่ต้องห่วงนี่คือพัดลมมันพัดผมผมปิว แล้วตบด้วยน้ำตบก่อน น้ำตบทำให้หน้าเราไม่ไม่เป็นไรครับ เกี่ยวไหมเนี่ย เกี่ยวเลยเลยก็ทาไปงั้นแหละครับ มีอะไรให้ทามาก็ทาและนี่เลยครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของอันนี้ นี่เลยครับผม นี่ผมใช้ตัวนี้เลยนะผมใช้จนเนี่ยเห็นไหมครับจนจะหมดแล้วเนี่ยผมจริงๆมันหมดไปหลายขวดแล้วล่ะว่าเนี่ยผมไม่ว่าจะใช้ในหนึ่งวันเช้ากับวันเย็นนะครับผม นี่ปิดไปแล้วสองปลืดเลยทาชโลมไปเลยนะครับ ทาไปเลย ทานะครับผม เพื่อให้หน้าเราค่อนข้างจะชุ่มชื้นแล้วก็ ถ้าสมมติจะแต่งหน้าก็คือมันจะติดทนนานมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมก็คือของเอสเทล่านะครับผม ผมใช้เป็นประจำเลย ไม่ได้ขายของนะแต่ผมใช้จริงๆคือตอนแรกเขาส่งมาให้ส่งมาให้ผมลองแล้วผมก็แบบรู้สึกติดใจผมก็เลยแบบโหมันก็ต้องไปตำกันมาเรื่อยๆครับผมในเอสเทล่านี่เลยเห็นไหมครับ อ่า พอใช้เอสเทล่าเสร็จแล้ว เราก็พร้อมนะครับผมที่จะ ทาครีมใต้ตาซะหน่อย เพื่อให้มันชุ่มชื้นนิดหนึ่ง ทาเอสเทล่าเสร็จแล้วเราก็มาทา ชุ่มชื้นใต้ตา อุ้ย เปียกใต้ตาต้องระวังนะครับ ไปแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใช้ ครีมกันแดดนะครับผมนี่มา ต้องระวังเบาๆหน่อยไม่งั้นมันจะหน้าขาววอกไปปึ๊บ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 ทาเลยลมชโลมหน้าเข้าไป เหลือมาที่คอนิดนึง อุ้ยหน้าขาวอ่า อ่าเข้าตาระวังนะครับเต็มเข้าตาแบบผมจากนั้นนะครับผมเราก็จะ ฉีดสเปรย์น้ำแร่ แค่นี้ครับผม ออกไป คิดว่าวันนี้ผมจะแต่งหน้าหรอไม่ครับผมไม่แต่งหน้าครับไปเจอแค่น้องวิทย์ไปแบบหน้าสดนะครับหน้าสดเท่านั้นนะครับอาจจะชูซับมาสักนิดหนึ่งนะครับผมไปหาคนธรรมดาหาคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเราก็ต้องแต่งตัวธรรมดาธรรมดานะครับผมงั้นเดี๋ยว โอ้ โอ้โอ้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเดินทางกันเลยดีกว่าเจอกันครับ เอาแล้วครับผมทุกคนตอนนี้นะครับผมผมก็จะกำลังจะขับรถออกไป หาน้องวิทย์นะครับผมโอ้ วันนี้เป็นวันที่แดดร้อนมากมากของมาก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  ร้อนมากมากผมแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะต้องเดินทางสู้ต่อไปนะครับผมเพราะยังไงมันคืออยู่ใต้ฟ้านะครับผมอย่ากลัวแดดโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าน้องวิทย์เรียนอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัย ศรีปทุมนะครับเมื่อสิบแปดแล้วศรีปทุมนะครับผมน้องวิทย์นะครับผมก็เดี๋ยวให้น้องวิทย์เข้ามาเล่าเองดีกว่าว่ามหาวิทยาลัยอะไรยังไงได้ออกมานะครับผมใบให้หน่อยแยบให้หน่อยว่าน้องเป็นเด็กทุนนะครับผมโอเคครับผมโอ้ว้าว งั้นเดี๋ยวผมขับรถก่อนดีกว่าตอนนี้ผมเกือบละเกือบละ เจอกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใกล้เป็นเวลาที่วิทย์จะเลิกเรียนแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้วิทย์เขามีทำกิจกรรมมีทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นเขาจะเลิกประมาณสองทุ่ม เราก็จะต้องโผล่ไปหาเขาตอนประมาณสองทุ่ม งั้นตอนนี้ผมก็จะไปหาอะไรกินก่อนละกันครับผมก็เดี๋ยว ผมกินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยว จะให้ทุกคน เดินทางไปพร้อมๆผมอีกทีนึงครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงมหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้วนะครับผม เนี่ยให้ดู จอดรถดูกว้างดีนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็รอ รอคุณชายนะครับผมรอคุณชายเขาทำกิจกรรมเขาเสร็จ เราก็ทำกิจกรรมของเขา ทำกิจกรรมอะไรของเขาเดี๋ยวรอให้เขามาคุยพูดคุยกันนะครับ No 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 ไม่รู้ราวไม่รู้เรื่องอะไรนะ ดู มันดูมัน
สวัสดีครับพี่ชาย
ดูมัน ดูมัน ดูมัน
มีคนมารับด้วยอ่ะน่ารักสุดๆเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหว
โอ้ย หล่อมาเหนื่อยไม่ไหวยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับ <laughs> มีมาทุ่ม อื่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
พรุ่งนี้ก็เรียนอีกจ้า ไปเราไปกินข้าวดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เรียน ยินดีต้อนรับนะครับผมเหนื่อยไหมครับวันนี้
เหนื่อยจัดจ้ะ
เหนื่อยจะจัดนะครับผมไปกินข้าวดีกว่า
ไปกินข้าวดีกว่า
ข้าวละ
ตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยที่เราจะต้องมากินข้าวเย็น นี่คือคนขับรถของผมเอง เป็นคนที่หล่อน่ารักใจดี
กัน
ตอนนี้เราอยู่ที่
ขับจากอ่อนนุช
ตีน้อยบ้านบางเขนเรากำลัง
ขับจากอ่อนนุชมาถึง
ลงไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเราชมกันว่าเราจะไปกินอะไรอ๋อตีน้อย นะ
โอ้โห
ดูหน้า อ่าแล้วก็ถึงแล้วตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างกันเราอยู่ที่ตีน้อยบ้านบางเขนเราไป
เอามา
แล้วก็ลงจากรถ แล้วก็ไว้แค่นี้
ลงสิ ลงสิลงสิ
ยี่สิบหกคิว คิว
นี่ครับหวยที่ออกนะครับผมก็คือ
อืม
เอ ศูนย์เจ็ดสามนะครับ
กี่คิวนะ
ยี่สิบหก สองหก
เราเปลี่ยนร้านดีกว่าถ้างั้นนะ เราไปดูร้านอื่นดีกว่า
ตะเกียบ ใช่ครับผมตีน้อยมันคิวมันเยอะ
ใช่เราไปเถอะ
ไปสวีทสองคนดีกว่าหาร้านสวีทสองคน
สรุปแล้วตีน้อยของเรารอไปยี่สิบหกคิวก็นานพอสมควร เราคิวที่ศูนย์เจ็ด สาม
เอ ศูนย์เจ็ดสาม เลขที่ออก
ก็ รอไปอีกนานเราไม่รอดีกว่าเราหิวข้าวเราก็เลยไปหาร้านอื่นกินเราตอนนี้เราก็ออกมาแล้วถ้าเขาโทรตามเราบอกว่าอ๋อขอโทษครับผมอิ่มแล้วครับ
ไม่ได้ให้เบอร์ไปจ้า
ไม่ได้ให้เบอร์ไปหรอ แต่เราให้ใจไปก็พอ
ใช่ ตีน้อย
เออโชเฟอร์โชเฟอร์ไอ้น้อง
ว่ายังไงครับรถชนป้า
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะไปกินหาอะไรกินกันที่ไหนยังไง ตอนนี้เราก็กำลังหาพื้นที่ใหม่แต่การ หิวข้าวมาก
ขับไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับผมหิวข้าวมากตอนนี้พูดตรงว่าหิวมาก
คุณชายอยากกินอะไรครับคุณชายอยากกินอะไรครับวันนี้
ๆวันนี้เรามีเสียเลี้ยง
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็ไม่ได้
สรุปแล้วก็คือ
เมื่อกี้เราจะกินอะไรนะตีน้อยแต่คนมันเยอะเกินไปครับผมก็เลยว่า
ใช่ ก็เลยมาตลาดโต้รุ่งแทน
มาตลาดโต้รุ่งซื้อของไปกินที่บ้านดีกว่า
อืมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน
นะครับผม เราไปเจอกันที่บ้านนะครับผม
ได้เลยจะไปแล้วเจอกันที่บ้านครับ
ล่าสุดคือกินไม่หยุดนะครับสั่งไม่หยุดคนเนี้ย หิวอะไรขนาดนั้น
ข้าวมากมากไม่ไหวแล้ว
หิวอะไรขนาดนั้นครับเดี๋ยวก็ได้กินข้าวแล้ว
จะไปสั่งเคฟกันนะ
ไม่สั่งด้วย นี่ครับคนกินเยอะนะครับ เจอกันครับ
เดี๋ยวไปกินที่บ้านดีกว่า
เฮ้ยมีคนไม่ไหวแล้วครับผม
กินไก่เปล่า กินไหม
กิน
เอา ถือ ด้วยเอสิ
อร่อย
เออไม่ไหว
ไม่ไหวกินไม่หยุด
นะ
ไม่กินไม่หยุดสั่งไม่หยุด
กรอบ
กรอบแต่แห้งไปหน่อย
ไก่โรงเรียนนะ
ไปโรงเรียน
ไก่โรงเรียนตายเขาเลยมาทำเฮ้ย
แรงเหรอ
ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้
คนหิวครับโมโหหิวครับ
ใช่หิวมาก ไม่กินเคฟไปจะหมดอันแล้วอะ
เออกินเคฟไปแล้วด้วยนะไม่ใช่อะไร
ใช่
คือ
ไม่ไหว
เฮ้ยนี่ยังไม่กินอะไรเลยกินแย่งกินไปหน่อย
หิวไม่ไหว
ของครบปะเนี่ย
หิวไม่ครบแล้ว หิวไม่ไหวแล้วหิวข้าว
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราไป
บ้าน
กินข้าวกันดีกว่า เรากินข้าวไปดูกันกินข้าวแล้วก็ไปพูดคุยต่อดีกว่า คนหิวคนหิวดู
ไปเลย
ดู อะไรฮะเราก็ไม่บอกทางด้วย
ซ้ายซ้าย
ใช่ใช่ไปละเจอกันครับ
ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยนี่คือ กับข้าวที่เราซื้อมา สองคนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สี่คน
ดูหน้าผมนะครับ
นี่คืนนี้นอนไหนฮะ
คืนนี้ผมกลับไม่ได้แล้วครับผมวันนี้มีคนทำให้ติดงอมแงมแล้ว
อ่านอนบ้านฮะห้องนี้ฮะ
มาบ้านครับ บ้านวิทย์ครับ
ข้าว เป็นไงครับ
ใส่ เสื้อผ้า
ไฟคือแบบ
โป๊เปลือยเหรอครับ
แสง ดูแสงไง แสงดีอ่ะ
ไหนดี
ปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่
คนอวดอีกแล้ว
ดูอะไรซะก่อน อุ้ย ใครเนี่ย วิทยา
มีคนอวดคนนี้มีคนอวดหนังสือเนี่ย มีคนมีคนอวด อ่าเนี่ยวิทยาครับ หล่อมาก
อืม อืม
ไม่ได้ คนอะไรล้อหล่อ
ธรรมดาหน้าตาผมก็หล่อนะ
เหมือนกันไหมเนี่ยคนเดียวกันไหมเนี่ย
คนเดียวกันนี่
เดียวกันไหมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อน
กินข้าว นี่เราไม่ใช่คนนี้หรอ
นี่เพื่อนผมเองคนนี้ชื่อเปิ้ลเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเราก็บ๊ายบาย
กินข้าวเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกัน
นี่ข้าวสิบบาทอะ
อืมเนี่ยอันนี้คนละห้าบาท มันมีสองถุงมีถุง อร่อยไหมครับ
อร่อยหิวข้าวจริง
กับข้าวอย่างนี้นะครับผม โอ้กินเข้าไปได้
กินสองคน
กินจนอ้วนตุตะแล้วก็อันนี้ไม่ได้ครับกลับบ้านไม่ได้
เออ เหนื่อย
นะครับผมตอนนี้พวกเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวจะต้องไปเคลียร์อาบน้องอาบน้ำอะไรก่อนนะเดี๋ยวคุณจะไม่อาบน้ำ อาบทำไมครับเดี๋ยวก็เหงื่อออกอีก
ร้อน
นอนไม่ไหวนอนไม่หลับ
เตรียมของก่อนพรุ่งนี้จะไป
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีเด็กที่ต้องไปมหาลัยอีกแล้วนะครับผมน่าสงสาร นึกถึงสภาพตอนตัวเองเรียนเหมือนกันครับยมเหมือนกันครับผม นี่นะครับว่าคนที่จะอาบน้ำแต่ก็
แต่ไม่มีเราไม่ออกอาการ
อาการก็คือเดี๋ยวคือชุดก็คือพร้อมนอนเรียบร้อยนะ แหละ
และ
อาบน้ำแล้วค่อยมาใหม่
ไปอาบน้ำครับ
แต่แดนอาบน้ำเสร็จแล้วครับน้ำเสร็จแล้วครับว่าจะคุยไม่คุยแล้วครับผมได้เวลานอนแล้วก็ก่อนคุยเป็นไงครับหนึ่งหนึ่งอาทิตย์กับการเรียนที่มหาลัยเป็นไงครับ
นอน สนุกดีเหนื่อยดีชอบ
อะไรจะโชว์แขนอะไรใหญ่ขนาดนั้น
เพราะว่าสนุกดีมันเหนื่อยสิครับรอ
แล้วงานนะ ที่บ่นบ่นทุกวันว่าโอ้ยไปทำไปเรียนมหาลัยวันแรกโอ้โหทำงานอย่างกับกูอยู่มาเป็นปี
ไป ไปสองวันทำงานสองปีงงมาก
งานสองปีงงงงทำเป็นงงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำพรุ่งนี้ก็ไปอีก
อืมวันนี้ไปเรียน
ไปเรียนอีกแล้วครับ
เรียนด้วยเข้าคลาสด้วยถึงสองทุ่ม
คนขยัน
ทุกวันอ่ะ
อ๋อใช่ผมพูดในคลิปไปตอนแรกว่าเออวิทย์เป็นเด็กนักเรียนทุน
ใช่
นักเรียนทุนอะไร
ทุนโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องทุนร้อยเปอร์เซ็นต์เรียนฟรีสี่ปี
เออเห็นไหมผมแบบชมชมน้องไปต้นคลิปเนี่ยแต่ว่าให้น้องเขามาพูดเองว่าว่าเป็นทุนอะไรอะไรยังไงนะครับผม
เพราะว่าผมรอบรอบทุนรอบ portfolio
เออให้เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับผม
ธรรมดาเก่งแน่นอน มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับใครมีใครมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องเชิญเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับดูในมหาลัยครับผมเข้ามาดูว่าสถานที่ขนาดไหนมันดีขนาดไหน
ดีขนาดไหนนะ
มันน่าอยู่ขนาดไหน
ดีขนาดไหนมองกล้องเนี่ยไม่มองอะไรฮะแล้วดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่สนใจมันจะดูทีวีโถไอ้วะไปมีคลิปประเดียวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายตอนเช้าครับแต่ถ้าไม่มีก็ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเท่านี้
ใช่ ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ถึงเวลาแล้วตอนนี้ผมกับวิทย์คงต้อง
บ๊ายบาย
จากลากันแล้วครับผมก็เป็นคลิปแรกนะครับผมสำหรับการ
บ๊ายบายครับ ก็อยู่ด้วยกันหนึ่งวัน
วันครับผมอ๋อใช่
แฟนกันวันเดย์
ตอนแรกตอนแรกคือแบบว่าจะกลับบ้านครับผมแต่สุดท้าย
ฝนตกกลับไม่ได้นอนนี่ซะ
ตกนะครับ โดนโดนวิทย์บอกให้อยู่ไม่เกี่ยวไม่ครับไม่ใช่วิทย์ครับพ่อเขาบอกให้อยู่ครับ
เออ
แรงมากโอเคครับแล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
กด subscribe กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เออแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคลิปต่อไปของเราสองคนจะทำอะไรกันนะครับผมบ๊ายบาย
ไปเราจะไปไหนใช่ ทะลุสี่เมตร
เวอร์กล้องนี้ชัดจะตาย